นี่ครับอีแตน ก็คือตอนนี้อยู่ในอู่นะครับผม ทำเบรกนะครับทำ เกียร์นะครับแล้วก็เช็คนะครับเช็คระบบ คันนี้เอาเกียร์ลงนะครับ มือสองเอามาบิ้ว อันนี้ก็รอมาทำนะครับผมนี่ครับ อีกคันนึง แน่ช่างใหญ่ทีมเองครับผม นี่ครับ อันนี้รอรอทำเช็คเช็คระบบนิดนึงนะครับ อันนี้เช็คระบบ อ่าหมอพี่ดีเคนี่ครับ อันนี้เบรกได้เนาะพี่เนาะเบรกได้แต่เกียร์ต้องอันนั้นนิดนึงอ่า โอเคนะครับอันนี้เป็นอันนี้คันทำเสร็จแล้วนะครับผมรอจะส่งลูกค้า อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวตัวร้าน
กระบะเปลือยกระบะเปลือย
อ่า คันนี้อันนี้ทำเกียร์เสร็จแล้วใช่ไหมช่างมาร์ค ขออนุญาตเด้อลง YouTube เออนี่ครับ อันนี้ใส่ใส่เกียร์นี่ครับ อ่านี่ครับอันนี้ช่างผู้ชำนาญการนะครับผม ช่างผู้ชำนาญการจัดให้ร้านเรานี่ครับ ก็หลายคันครับผมเพราะว่าทุกคันต้องเช็คหมด อ่าต้องเช็คระบบหมดนะครับก่อนจะส่งลูกค้านะครับผม ทางร้านก็จะเช็คระบบอันนี้แต่ร้านเราหมดเลยนะครับผม ทั้งหมดอ่าสองสี่หกเจ็ดแปดคันนะครับผมอยู่ที่ร้านนี้ทั้งหมด เช็คเช็คก่อนส่งลูกค้านี่ครับ ไอ้คันนั้นล้ออ่าล้อใส่คาร์ดล่างนะครับคันนี้ทำเกียร์คันนั้นเช็คเบรกนะครับเช็คเบรกกับเช็คเครื่องแล้วก็คันนู้นเช็คเกียร์ อันนี้เช็คระบบเช็คระบบเกียร์อันนี้เช็คระบบเกียร์นิดนึงนะครับ ถ้ามีเกียร์เด้งเกียร์หลุดก็อาจจะแกะลงมาทำอันนี้ช่างใหญ่นะครับทำ โอเคนะครับ นี่ครับ รอจะส่ง ครับรอเช็คต้องเช็คก่อนทุกคันนะผมก่อนจะส่ง ครับผม